วันหลังเนี่ยเข้าโรงหนังเนี่ยยืนถวายพระพรด้วย
สิทธิของหนูค่ะ
ไม่งั้น ใช่งั้นพี่ไปแจ้งความเอาไหมโรงหนังมีอัดวิดีโอเอาไว้ ไหนชื่ออะไรนะ
อันนี้ผิดกฎหมายด้วยเหรอกฎหมายด้วยเหรอ
ผิดสิ112
กฎหมายด้วยเหรอ
ผิดสิ112
ผิดกฎหมายด้วยเหรอ
ผิดสิ112
ม.112
ใช่เก่งอ่ะเก่งอ่ะหันมา หันมาสิคะลูกแม่ของใครโรงเรียนไหน ทำไมไม่กล้าจริงอ่ะ
กูถ่ายหมดเลย
ฮะ
กูถ่ายหมดเลย
ไม่ถวายพระพรอ่ะ
กูถ่ายหมดเลย
ไม่กล้าคนอื่นเขาอ่ะ
ไปไหนแล้ว
หัวไหม ไม่จำเป็นเหรอ
อันนี้มันสิทธิส่วนบุคคลค่ะนะ อันนี้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล การที่หนูไม่ยืนก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน หนูแค่นั่งของหนูนั่งของหนูเฉยๆหนูจะเคารพหรือไม่เคารพมันเป็นสิทธิของหนูค่ะ
แต่ไม่เคารพ เขาสอนนะนี่ในเวลาโรงเรียนเรียนหรือเปล่า นี่ใน
นี่ปิดเทอมแล้วนะคะรู้ยัง
แล้วใส่ชุดนักเรียนคืออะไรอ่ะ
อ๋อหนูมาสอบ ย้อนหลัง
สอบของที่ไหนสอบย้อนหลังคะ
ที่โรงเรียนค่ะ
ที่โรงเรียนอะไรเหรอ
แล้วทำไมต้องบอก
มีย้อนหลังเหรอ
ทำไมต้องบอก
อยากรู้ว่าโรงเรียนไหนเขาทำอะไรกันอย่างนี้เหรอ
ไม่เกี่ยวกับโรงเรียนค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับโรงเรียนเลย
ทำไมต้องเอาโรงเรียนมาเกี่ยวด้วยคะคือ
แล้วจะได้รู้ว่าโรงเรียนเขาสอนนักศึกษากันอย่างนี้ได้เหรอ
อันนี้คือพูดถึงเรื่องที่ว่าไม่ได้ปิดโทรศัพท์ในโรงหนังนะคะ คือมันเสียงดัง
เรื่อง
พูดเสียงดังพูดเสียงดังพูดเสียงดังยังไงอะพี่แค่บอกว่าโทรศัพท์ของเขาส่งมาผิด ให้ส่งปิด
โทรศัพท์
แค่ครั้งเดียว
คือเขาก็ขึ้นว่า ให้ปิดโทรศัพท์ เพราะว่าทุกคนดูอยู่
ไม่ค่ะหนูเข้าใจว่าโทรศัพท์มา แต่ว่าน้าควรปิดเสียงแล้วก็โทรไปข้างออกไปโทรข้างนอกค่ะ
อ้าวแล้วการที่ไม่ต้องยืนตรงเคารพอะไรนี่ไม่เกี่ยว
พูดถึงเรื่องปิดโทรศัพท์อยู่ค่ะ
เราพูดถึงเรื่องอะไรทำไม
แล้วเดินมาคุยกันอะไรดีๆ ไม่ได้ต้องตะโกนต้องพูดว่าอย่างนี้ด้วยเหรอ
หนูตะโกน หนูก็แค่บอกว่าวันหลังเข้าโรงหนังปิดเครื่องได้
วันหลังเนี่ยเข้าโรงหนังเนี่ยยืนถวายพระพรด้วย
สิทธิของหนูค่ะ
ไม่งั้น ใช่งั้นพี่ไปแจ้งความเอาไหมโรงหนังมีอัดวิดีโอเอาไว้ ไหนชื่ออะไรนะ
อันนี้ผิดกฎหมายด้วยเหรอ
ผิดสิ112
ม.112
ใช่
ไม่หรอกก็แค่
ไม่เป็นไร
จริงๆก็เข้าใจหรอกว่าสิทธิส่วนบุคคลนะ แต่ก็คิดว่า
ตั้งกล้องถ่ายคลิปก่อนเลย ตอนมึงเข้าห้องน้ำกูออกมาล้างมือตั้งเลย ตั้งเลย ตั้งเลย หนูไม่ได้พูดถึงน้าค่ะ
อ๋อถ่ายคลิปไว้ใช่ไหมดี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 
ค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้กะจะถ่ายหรอก แต่ว่าออกมาเห็นน้าตั้งกล้องอยู่ก็เลยถ่ายไว้บ้าง
อ่ะมา
ฟังใครฟังมังเนาะ
ก็แค่อยากรู้
โรงเรียนไหนโรงเรียนไหนกัน
ไปกินข้าวนะคะ
เมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองครับครม.มีมติผ่านร่างพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร กฎหมายตัวเดิมนะครับพรบข้อมูลข่าวสารปี 2540 นี่ก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับแต่พรบข้อมูลข่าวสารตัวใหม่ที่ครม.จะนำเสนอรัฐสภานี่ยิ่งแย่กว่าเดิมถ้ากฎหมายนี้ผ่านจะเกิดอะไรขึ้นครับคราวนี้ฮะไม่ต้องขอข้อมูลข่าวสารกันแล้วครับประชาชนมีสิทธิ์ที่จะขอแต่จะขอได้หรือไม่นี่อีกเรื่องหนึ่งนะเรียกว่าเป็นกฎหมายที่อนุญาตให้ประชาชนได้แค่สงสัยฮะพอขอไปปุ๊บขอเยอะขอมากขอบ่อยก็อ้างเหตุเยอะมากบ่อยเนี่ยในการไม่ให้ข้อมูลข่าวสารก็ได้อีกอย่างข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างของกองทัพที่ถูกตั้งข้อสังเกตอยู่เยอะแยะไปหมดตั้งแต่กรณี GT 200 เรือเหาะที่ไม่เคยเหาะได้ยานเกาะล้อยางสไตรเกอร์อุทยานราชภัฏนะครับแม้กระทั่งห้องน้ำ VVIP 54 ล้านรถบัสซึ่งไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับความมั่นคงตรงไหน 2,250 ล้านเรือดำน้ำแม้กระทั่งถุงเท้าผ้าขาวม้าหรือกางเกงในเนี่ยเราจะขอข้อมูลอะไรไม่ได้อีกเลยฮะเพราะกางเกงในจะกลายเป็นความมั่นคงของรัฐไปแล้ว การอุ้มหายของคุณวันเฉลิมกรณีข้าวสาร700กระสอบที่กำลังจะส่งไปยังประเทศเมียนมาก็จะถูกอ้างว่ากระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็จะไม่ให้ข้อมูลนั้นอีกรวมทั้งโครงการต่างๆนะครับที่มีชื่อห้อยท้ายว่าเทิดพระเกียรติในพระราชดำริต่างๆเนี่ยนะฮะก็ตรวจสอบอะไรไม่ได้ครับอย่างกรณีงบโคกหนองนาโมเดลที่มีมูลค่าวงเงินถึง 4,700 ล้านที่วันนี้มีข้อสังเกตมีการร้องเรียนว่ามีการทุจริตมีคลิปเสียงเราก็อาจจะขอไม่ได้ หรือแม้กระทั่งโครงการเขื่อนเหมืองตะกั่วก็อาจจะขอไม่ได้ทั้งที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนและที่สำคัญที่สุดคือแม้แต่ข้อมูลการผลิตวัคซีนก็ขอไม่ได้อีกนะครับก็จะถูกอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์จะถูกใช้เป็นเครื่องมือเป็นเกราะกำบังป้องกันการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณซึ่งงบประมาณก็คือเงินภาษีของพี่น้องประชาชนนี่แหละครับนี่คือปัญหาของพรบข้อมูลข่าวสารฉบับที่ครม.ผ่านเมื่อวันที่23มีนาคมที่ผ่านมานี้เองถามว่าพรบข้อมูลข่าวสารที่ดีที่ควรจะเป็นนั้นควรจะมีลักษณะอย่างไรกฎหมายนี้จะต้องยึดหลักเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสไว้ก่อนข้อยกเว้นที่เกิดขึ้นต้องเป็นส่วนน้อยเท่านั้นการขอข้อมูลต้องควรเป็นระบบ one stop service ได้แล้วประชาชนสามารถขอข้อมูลข่าวสารต่างๆผ่านระบบออนไลน์ได้แล้วกฎหมายที่ดีการขอข้อมูลข่าวสารจากทางราชการเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่พึงทำได้หน่วยงานราชการและรัฐบาลมีหน้าที่ต้องเปิดเผยข้อมูลพรบข้อมูลข่าวสารฉบับที่ให้อำนาจกับประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบการทำงานของภาครัฐเพื่อมุ่งสร้างรัฐบาลที่โปร่งใสปราศจากการคอร์รัปชันพรรคก้าวไกลได้เสนอผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็ต้องวัดกันที่สามัญสำนึกวัดกันครับว่าเราจะผ่านกฎหมายตัวไหนระหว่างกฎหมายข้อมูลข่าวสารที่พรรคก้าวไกลได้ยื่นไปเมื่อปีที่แล้วหรือจะเอาพรบปิดหูปิดตาปิดปากของพลเอกประยุทธ์ที่เพิ่งผ่านครม.ไปเมื่อวันที่23มีนาคมที่ผ่านมา งานนี้วัดกันที่สามัญสำนึกล้วนๆครับ